ครั้งนั้นท่านอนาถบิณฑิกะคบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านอนาถบิณฑิกะคบดีว่าดูก่อนคบดี ประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภคทรัพย์5ประการนี้5ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมใช้จ่ายโภคทรัพย์ ที่ตนหามาได้ด้วยความหมั่น ความขยัน สะสมขึ้นด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ ชอบธรรมได้มาโดยธรรม เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำบริหารตนให้เป็นสุขสำราญ เลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ บริหารให้เป็นสุขสำราญ เลี้ยงบุตร ภรรยาทาสกรรมกรคนใช้ ให้เป็นสุขให้อิ่มหนำบริหารให้เป็นสุขสำราญ นี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภคทรัพย์ข้อที่หนึ่ง อีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมใช้จ่ายโภคทรัพย์ที่ตนหามาด้วยความหมั่น ด้วยความขยันสะสมขึ้นด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ ได้มาโดยธรรมชอบธรรม เลี้ยงมิตรสหายให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ บริหารให้เป็นสุขสำราญ นี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภคทรัพย์ข้อที่สองอันนี้5ข้อ 5ข้อแยกข้อที่สองมา เลี้ยงดูมิตรสหายอีกประการหนึ่ง อริยสาวกย่อมใช้จ่ายโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความหมั่นความขยัน สะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อได้มาโดยธรรมชอบธรรมป้องกันอันตรายที่เกิดแต่ไฟน้ำ พระราชาโจรหรือทายาทผู้ไม่เป็นที่รัก ทำตนให้สวัสดีนี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภคทรัพย์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สามนะ <coughs> อีกข้อหนึ่งนะเป็นข้อที่สาม อันแรกเลี้ยงดูบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร อันที่สองก็เลี้ยงมิตรสหายให้เป็นสุข อันที่สามก็ ป้องกันอันตราย <coughs> ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย อีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมใช้จ่ายโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความหมั่น ความขยัน สะสมขึ้นด้วยกำลังแขนอาบเหงื่อต่างน้ำชอบธรรมได้มาโดยธรรม ทำพลีกรรมห้าอย่างคือ ญาตพลี อิทธิพลี ปุพพเปตพลี ราชพลีเทวตาพลี ญาตพลีก็คือบำรุงญาติอิทธิพลีก็คือต้อนรับแขก ปุพพเปตพลีก็คือบำรุงญาติผู้ตายไปแล้ว คือทำบุญ กระทำทักขิณาให้ ราชพลีก็คือบำรุง ราชการหรือช่วยชาติ เทวตาพลี บำรุงเทวดาก็คือทำทักขิเนยะให้เทวดา นี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภคทรัพย์ข้อที่สี่ อีกประการหนึ่ง อริยสาวกย่อมใช้จ่ายโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความหมั่นความขยัน สะสมด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อชอบธรรมได้มาโดยธรรม บำเพ็ญทักขิณามีผลสูงเลิศเกื้อกูลแก่สวรรค์ มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปด้วยดี ในสมณพราหมณ์ ผู้เว้นจากความมัวเมาประมาท ตั้งอยู่ในสันติ ตั้งอยู่ในขันติและโสรัจจะ ผู้มั่นคง ฝึกตนให้สงบระงับดับกิเลสโดยส่วนเดียว นี้เป็นประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภคทรัพย์ข้อที่ห้า ดูก่อนข้าบดี ประโยชน์ที่จะพึงถือเอาแต่โภคทรัพย์ห้าประการนี้แล ถ้าเมื่ออริยสาวก นั้นถือเอาประโยชน์แต่โภคทรัพย์ห้าประการนี้ โภคทรัพย์หมดสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า เราได้ถือเอาประโยชน์แต่โภคทรัพย์นั้นแล้วและโภคทรัพย์ของเราก็หมดสิ้นไปด้วยเหตุนี้ อริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความเดือดร้อน เมื่ออริยสาวกนั้นถือเอาประโยชน์แต่โภคทรัพย์ห้าประการนี้ โภคทรัพย์ก็เจริญขึ้น อริยสาวกนั้น ย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า เราถือเอาประโยชน์แต่โภคทรัพย์นี้แล้วและโภคทรัพย์ของเราก็เจริญขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความเดือดร้อน ด้วยเหตุทั้งสองประการนี้แล นรชนเมื่อคำนึงถึงเหตุนี้ว่า เราได้ใช้จ่ายโภคทรัพย์เลี้ยงตนแล้วได้ใช้จ่ายโภคทรัพย์ เลี้ยงคนที่ควรเลี้ยงแล้ว ได้ผ่านพ้นภัยที่เกิดขึ้นแล้ว ได้ให้ทักขิณาอันมีผลสูงเลิศแล้วได้ทำพลีกรรมห้าประการแล้วได้บำรุงท่านผู้มีศีลสำรวมอินทรีย์ประพฤติพรหมจรรย์แล้วบัณฑิตผู้อยู่ครองเรือนพึงปรารถนาโภคทรัพย์เพื่อประโยชน์อันใด ประโยชน์อันนั้นเราก็ได้บรรลุแล้วเราได้ทำสิ่งที่ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วดังนี้ชื่อว่า เป็นผู้ดำรงอยู่ในธรรมะของอริยะ บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้เมื่อเขาละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงใจในสวรรค์ อันนี้พระองค์ก็บอกว่าถ้าทรัพย์หมดไปก็ให้สบายใจเถิดว่าทรัพย์นั้น หมดไปโดยชอบด้วยเหตุผลแล้ว นะ ภิกขุทั้งหลายสัพบุรุษเมื่อเกิดในสกุลย่อมเกิดมาเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก คือแก่มารดาบิดาและบุตรภริยา แก่ทาสกรรมกรคนรับใช้แก่มิตรสหาย แก่สมณพราหมณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาเมฆ ยังข้าวกล้าทั้งปวงให้งอกงาม ชื่อว่าย่อมมีมาเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากฉันใด สัพบุรุษเมื่อเกิดในสกุลย่อมเกิดมาเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก คือแก่มารดาบิดาแก่บุตรภริยาแก่ทาสกรรมกรคนรับใช้ แก่มิตรสหายแก่สมณพราหมณ์ฉันนั้นเหมือนกัน สัพบุรุษผู้ครอบครองโภคทรัพย์ เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เทวดาย่อมรักษาเขา ผู้อันธรรมะคุ้มครอง เป็นพหูสูต สมบูรณ์ด้วยศีลและความประพฤติ เกียรติย่อมไม่ละเขาผู้ตั้งอยู่ในธรรม ใครจะสามารถติเตียนเขาผู้ตั้งอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีลมีวาจาสัตย์ มีหิริในใจ เปรียบเหมือนแท่งทองชมพูนุช แม้เทวดาก็ชมแม้พรหมก็สรรเสริญเขา อันนี้พระสูตรที่พระองค์บอกว่าถ้า เหตุแห่งการสมปรารถนาเนี่ย มันได้จากการอ้อนวอนเนี่ยในโลกนี้ใครจะเสื่อมจากอะไรได้ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีว่า ดูก่อนข้าบดีธรรมห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ห้าประการเป็นไฉนคือ อายุ วรรณะ สุขะ ยศสวรรค์ ดูก่อนข้าบดี ธรรมห้าประการนี้แล น่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลกธรรมห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก เราไม่ได้กล่าวว่าจะพึงได้เพราะเหตุแห่งความอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนา ถ้าธรรมห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใคร่ น่าพอใจหาได้ยากในโลก จักได้เพราะเหตุแห่งความปรารถนา หรือเหตุแห่งการอ้อนวอนแล้วไซ ในโลกนี้ใครจะพึงเสื่อมจากอะไร พระองค์เน้นว่าธรรมห้าประการนี้ ที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกเนี่ย เรามิได้กล่าวว่า จะพึงได้เพราะเหตุแห่งการอ้อนวอนหรือเหตุแห่งการ แห่งความปรารถนา แล้วก็บอกว่าถ้าทำห้าประการเนี่ย จักได้เพราะเหตุแห่งความอ้อนวอนหรือความปรารถนาแล้วเนี่ย ใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไร ดูก่อนข้าบดี อริยสาวกผู้ต้องการอายุไม่ควรอ้อนวอน หรือเพลิดเพลินอายุ หรือแม้เพราะเหตุแห่งอายุ อริยสาวกผู้ต้องการอายุ พึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่ออายุ เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่ออายุที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้อายุ อริยสาวกผู้นั้นย่อมได้อายุที่เป็นของทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินวรรณะ หรือแม้เพราะเหตุแห่งวรรณะ อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะพึงปฏิบัติปฏิปทา อันเป็นไปเพื่อวรรณะ เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อวรรณะ ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้วรรณะ อริยสาวก นั้นย่อมได้วรรณะที่เป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ อริยสาวกผู้ต้องการสุขไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินสุข หรือแม้เพราะเหตุแห่งสุข อริยสาวกผู้ต้องการสุขพึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสุข ปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสุขที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้สุข อริยสาวกนั้นย่อมได้สุขที่เป็นของทิพย์หรือของมนุษย์ อริยสาวกผู้ต้องการยศ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลิน ยศ หรือแม้เพราะเหตุแห่งยศ อริยสาวกผู้ต้องการยศ พึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศ เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศ ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ ยศ อริยสาวกนั้นย่อมได้ยศที่เป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินสวรรค์ หรือแม้เพราะเหตุแห่งสวรรค์ อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์พึงปฏิบัติปฏิปทา อันเป็นไปเพื่อสวรรค์ เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสวรรค์ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไป ให้ได้สวรรค์ อริยสาวกนั้นย่อมได้สวรรค์ ชนผู้ปรารถนาอายุวรรณะยศเกียรติสวรรค์ ความเกิดในตระกูลสูงและความเพลินใจ พึงทำความไม่ประมาท ให้มากยิ่งขึ้น บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในการทำบุญ บัณฑิตผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมยึดถือประโยชน์ทั้งสองไว้ได้ คือประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ในสัมปรายภพ ผู้มีปัญญาท่านเรียกว่าบัณฑิต เพราะรู้ถึงประโยชน์ทั้งสองนั้น เหตุของอายุก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ นะ ก็เป็นปฏิปทาเพื่อการได้มาซึ่งอายุยืน ก็จะมีพระสูตรหนึ่งก็จะบอกอะปฏิปทาอันนี้เป็นไปเพื่ออันนี้เพื่ออันนี้เนี่ยจะมีครบเลย นะ อย่างสุขเนี่ย นะปฏิปทาเพื่อสุขเนี่ยก็หลายนัยยะอยู่ นัยยะหนึ่งก็เข้าฌาน1 2 3 4ได้นัยยะหนึ่งก็ ทำตนให้เป็นโสดาบันเนี่ยก็จะเป็นสุขวิลาธรรมได้ การเป็นไปเพื่อเกียรติศักดิ์อันใหญ่เนี่ยการลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะ นะ ก็ได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ อริยสาวกผู้ต้องการยศ ไม่ควรอ้อนวอน เพื่อให้ได้ยศ นะ แต่ต้องอะไรพึงปฏิบัติ ปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศ ถ้าอ้อนวอนได้ทุกคนก็ได้หมดไม่มีใครเสื่อม นะ ให้เรามีความเพียรในการสร้างบุญกิริยา นะไม่ว่าจะทานศีลภาวนาเราก็พยายามฝึกทำไป ทั้งหมดก็เป็นไปเพื่อ ความหลุดพ้นทั้งสิ้น